สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมทุกเช้าครับ ในช่วงของ Blues Today เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะยังมีควันหลงหลังเกมบทสัมภาษณ์ จากเกมที่ชนะเปแอสเชในชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ รวมไปถึงข่าวของนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็ตลาดซื้อขายอื่นๆ ก็เดี๋ยวมีมาฝากกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ เชียร์เชลซีสุดมันหรือว่าดูฟุตบอลแบบเร้าใจตลอดทั้ง 90 นาทีครับ เดินเข้าเซเว่นอย่าลืมไปเลือกสิงห์เลมอนโซดานะครับ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับ เริ่มกันที่ The Times ครับ ก็ถือว่าเป็นสื่อชื่อดังเนี่ยรายงานเรื่องราวของนิโคลัสแจ็กสันนะครับ แต่ว่าก็ฟังหูไว้หูบอกว่าตอนนี้กลายเป็นว่ามีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่กำลังจับตาดูนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าของทีมเชลซีนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับ AC มิลานนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เลยจั่วหัวมาก่อนเลยนะฮะก็ที่เหลือมีบทสัมภาษณ์ครับท็อดโบลี่ครับออกมาพูดถึงเชลซีครับบอกว่าเรารู้มาตลอดว่าคุณค่าของโปรเจกต์นี้คืออะไรนะครับและมันก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมโอกาสคว้าแชมป์แบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคาดเดาไม่ได้ครับเราหวังในทุกๆเช้าที่ตื่นมาเชลซีจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ท็อดโบลี่บอกว่าภูมิใจกับตัวนักเตะแล้วก็มาเรสกาครับเขาบอก ทุกอย่างยังยากที่จะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงครับสิ่งที่ทำในวันนั้นนะครับกับการคว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพเนี่ย มันพิเศษคือฟอร์มของนักเตะพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียและทุ่มเททุกอย่างลงไป พวกเขาเล่นกันอย่างมีระบบและเป็นขั้นเป็นตอนแผนของมาเรสกาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับและการผสมผสานระหว่างการวางแผนและความเด็ดขาดก็ทำให้ผมภูมิใจสุดๆนอกจากนี้ท็อดโบลี่ก็บอกว่าไม่มีใครคิดว่าเราจะชนะเปเชได้นะครับและเด็กๆของเราก็เติบโตและแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจากคำสบประมาทเหล่านั้นนะครับการได้เห็นพวกเขารวมใจกันตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาในอเมริกาเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆนอกจากนี้ท็อดโบลี่ก็บอกว่าเหล่าเด็กๆของพวกเราเนี่ยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ธรรมดาครับและนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ ขณะเดียวกันนะครับท็อดโบลี่ก็พูดถึงแฟนบอลเชลซีนะครับก็ประโยคเด็ดของแฟนบอลเหมือนเดิมครับ Keep the blue flag flying high นะครับจงโบกสะบัดธงสีน้ำเงินให้สูงเข้าไว้ครับเป็นสโลแกนของเพลงแล้วก็สโลแกนของเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันข่าวซื้อขายนักเตะอัปเดตกันหน่อยครับสื่อเทียระดับท็อปอย่างแมตต์ลอครับรายงานบอกว่าเชลซีกำลังเจรจากับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก 7-10 แห่งครับเพื่อหาสปอนเซอร์คาดอกแบบระยะยาวซึ่งอาจมีมูลค่าสูงถึง60ล้านปอนด์ต่อปี นอกจากนี้แมตต์ลอรายงานบอกว่านักเตะเชลซีเนี่ยเตรียมรับโบนัสประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อคนครับจากการที่สามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จนะครับถือว่าเป็นโบนัสที่เยอะมากนะครับนอกจากนี้แมตต์ลอก็บอกว่าความคาดหวังภายในทีมเชลซีสำหรับฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นจากการจบใน top 4อีกครั้งครับและการันตีตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของทีมอย่างชัดเจนก็เป้าหมายยังเป็นเหมือนเดิมฮะ top 4กับพื้นที่ UCL นะครับนอกจากนี้แมตต์ลอก็บอกว่าเชลซียังคงเดินหน้าเสริมทัพ ด้วยดาวรุ่งที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่องครับโดยมีเป้าหมายในการสร้างทีมที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งและสม่ำเสมอที่สุดในยุโรปตามวิสัยทัศน์ที่วางไว้โดยเบดัตเอ็กบาลีเจ้าของร่วมและ2ผู้อำนวยการกีฬาอย่างพอลวินสแตนลีย์และรอเรนซ์จวต ขณะที่เบนจาคอบรายงานว่าเชลซีตอนนี้ได้เริ่มการเจรจารอบใหม่ในการคว้าตัวจอเรลฮาโต้ แบ็กซ้ายของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับซึ่งอาแจ็กซ์เนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่60ล้านปอนด์แต่บรรดาสโมสรที่สนใจเนี่ยต่างหวังว่าจะสามารถปิดดีลฮาโต้ได้ที่40ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันนะครับก็นอกจากเดอะไทมส์ที่รายงานเรื่องของแจ็คสันเนี่ยสกายสปอร์ตก็รายงานบอกว่าแมนยูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในหลายๆสโมสรที่จับตาดูสถานการณ์ของนิโคลัสแจ็คสันอยู่ในเวลานี้ ซึ่งเดวิดออนสตีนรายงานข่าวที่ถือว่าแหมฟังแล้วพอได้ตกใจเหมือนกันก็เขาบอกว่านิโคลัสแจ็คสันเนี่ยเป็นนักเตะที่ริชาร์ดฮิวจ์ครับผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลชื่นชอบสมัยตั้งแต่อยู่กับบอร์นมัธนะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นนักเตะเชลซีในตอนนี้เนี่ยเขาอาจกลายเป็นนักเตะที่เป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นถ้าจำกันได้แจ็คสันเนี่ยเกือบลงเอยกับบอร์นมัธแล้วนะฮะแต่ว่าตรวจร่างกายไม่ผ่านนะครับ The Athletic รายงานครับบอกว่าเชลซียังเปิดกว้างสำหรับการเสริมผู้เล่นริมเส้นแล้วก็ตัวรุกเพิ่มเติมโดยยังให้ความสนใจอเลฮโดกานาโชมาตั้งแต่มกราคมส่วนมอร์แกนโรเจอร์ของวิลล่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวสร้างสรรค์เกมที่สโมสรชื่นชม นอกจากนี้นิซาคิเซล่าก็บอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงวางแผนที่จะร่วมงานกับโรเบิร์ตซานเชสต่อไปโดยมองว่าเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมครับในแทบทุกด้านยกเว้นเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือความผิดพลาดในการนำไปสู่การเสียประตูหากลดจุดนั้นได้เนี่ยสโมสรเชื่อว่าพวกเขามีประตูระดับท็อปอยู่แล้วนะครับแหมก็อวยกันเต็มที่นะฮะ ขณะเดียวกันนิซาคิเซล่าก็บอกว่าเชลซีพอใจกับการเริ่มต้นการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ขายไปแล้วเกือบ80ล้านปอนด์ก็คือมาดูเอเก้ไปอาร์เซนอล52ล้านแล้วก็เปโตรวิชไปบอร์นมัธที่25ล้านปอนด์ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับก็รายงานว่าเอ็นคุนคูแจ็คสันแล้วก็ชโลบาเนี่ยอยู่ในรายชื่อที่อาจได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมครับเชลซีหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันผู้เล่นเหล่านี้อาจอยู่กับทีมต่อได้เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเอ็นคุนคูเนี่ยจะถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยก่อนหน้านี้เขาเคยถูกเสนอให้กับแมนยูด้วยข้อเสนอแลกตัวกับการ์นาโชแต่ดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้น นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยกำลังเจรจาถึงการย้ายไปร่วมทีมเบนฟิก้า ด้วยทางเชลซีกำลังเตรียมแผนที่จะเคลียร์นักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ย้ายจริงหรือเปล่า ขณะที่ไซมอนจอห์นสันรายงานว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการดึงตัวคานี่ชุกูเมกากลับไปร่วมทีมอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่เชลซีต้องการขายขาดเท่านั้น นอกจากนี้ครับมีรายงานจากไซมอนจอห์นสันบอกว่าอาร์เบไลป์ซิกและสตุตการ์ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจในตัวอาร์มันโดโบรยากองหน้าสำรองของเชลซี ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของอลันเชียเรอร์ครับบอกว่าผมคิดว่าคงต้องเป็นคนที่กล้าจริงๆถึงกล้าพูดว่าเชลซีจะไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลหน้าเพราะจากสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยในฤดูกาลนี้สิ่งที่พวกเขาเพิ่งทำได้นักเตะที่พวกเขาเซ็นเข้ามารวมถึงคนที่พวกเขากำลังจะเซ็นเนี่ยผมคิดว่าคุณต้องพูดว่าเชลซีจะอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ลีกอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันครับอดีตนักเตะอาร์เซนอลออกมาบอกว่าสำหรับผมที่เชลซีเนี่ย คือผมก็ยังคงให้จอร์ดอนซานโชเนี่ยเล่นแทนโนนี่มาดูเอเก้อยู่เสมออยู่แล้วนะครับคือถ้าซานโชอยู่เนี่ยซานโชจะเล่นก่อนมาดูเอเก้เชลซีคงไม่เชื่อว่าดีลนี้จะมาถึงพวกเขานะครับดีลกับอาร์เซนอลพวกเขาคงไม่เชื่อว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนั้นนะครับก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะขายอาร์เซนอลได้ในระดับค่าตัวระดับนั้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยจริงๆยังมีควันหลงบทสัมภาษณ์ของดอนฮัตชิสันอดีตนักเตะเอเวอร์ตัน ก็พูดถึงหลังเกมกับเปเช่ครับเขาบอกว่า พวกเขาเนี่ยเชลซีเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับผมคิดว่าพวกเขาใช้จุดแข็งของเปเช่ให้เป็นจุดอ่อนฟูลแบ็ก ทั้ง2คนของเปเช่ที่กำลังระเบิดฟอร์มโดยที่พวกเขาส่งโคพาเมอร์ลงสนามในตำแหน่งที่ไม่ใช่หมายเลข10พวกเขาเล่นบอลทางฝั่งขวาและตัวริมเส้น2คน นะก็ใช้เนโต้แล้วก็ปล่อยให้เมนเดสกับฮาคิมี่บุกเข้าไปข้างหน้า และช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านพวกเขาก็มีพื้นที่ว่างนะครับก็คือโจมตีริมเส้นนั่นแหละนะครับ ที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของมาดูเอเก้กับอาร์เซนอลซึ่งพอเมอร์สันก็แสดงความเห็นนะฮะเขาบอกว่าผมตะลึงมากครับที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญากับมาดูเอเก้ผมตกใจมากๆครับถ้าอาร์เซนอลไปซื้อนักเตะจากเชลซีเขาคงเป็นคนสุดท้ายที่ผมคิดว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญาด้วยมันเป็นเงินก้อนโตสำหรับนักเตะที่ไม่ได้ทำประตูได้มากมายเท่าไหร่ครับเขาเป็นนักเตะประเภทที่ลงเล่นได้ดีทั้งในตอนนี้และในตรงนั้นครับแต่ก็แค่นั้นครับคือได้ดีไม่ได้มากลักษณะแบบนั้นฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่อันนี้คือความเห็นจากพอลเมอร์สันนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่า อาร์เซนอลซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของเขาเนี่ย ได้ จ่อเซ็นสัญญาแล้วก็รอเปิดตัวแล้วนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซซึ่งเดวิดออนสตีนรายงานว่าบาเยิร์นเนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการที่ 67.5 ล้านยูโรแต่ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธในทันทีครับโดยลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของหลุยส์ ดิอาซไว้ที่100 ล้านยูโรเป็นอย่างต่ำนะครับ ที่เหลือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็มีรายงานว่าลีดส์ยูไนเต็ดใกล้ปิดดีลกับชอนลองสตาฟมิดฟิลด์ของนิวคาสเซิลแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานจากดาวิดออนสตีนส่วนเป็นจาขอบรายงานว่าแมนยูไนเต็ดและก็เอซีมิลานเป็น2ทีมที่ให้ความสนใจกับเปอร์วิสเอสตูปิยานครับแบ็กซ้ายของไบรตันแมนยูได้เจรจากับนักเตะแล้วนะครับแต่ยังไม่ ดำเนินการอย่างเป็นทางการกับไบรตันซึ่งไบรตันก็พร้อมที่จะขายนักเตะเช่นเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันก็มีการยืนยันจากนิซ่าคินเซล่าครับนักข่าวของ BBC ครับออกมาเปิดเผยบอกว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ได้ไปเล่นในสโมสรโลกครั้งต่อไปโดยอัตโนมัติครับเขาบอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเชลซีจะเข้าไปเล่นได้ก็ต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ก็ยูโรปาลีกภายใน3ฤดูกาลข้างหน้าหรือไม่ก็ต้องมีค่าสัมประสิทธิ์ที่ดีมากๆอันนี้คือสิ่งที่นิซ่าคินเซล่าบอกนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะเพื่อนๆครับข่าวกับจาเรลฮาโต้กลับมาแล้วชอบหรือเปล่าสำหรับนักเตะคนนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ส่วนแจ็คสันกับแมนยูมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าในมุมผมยังตีไว้เป็นลืออยู่แต่ถ้าปล่อยให้แมนยูไปเนี่ยอยากได้ค่าตัวเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ